ก็ ฝนหยุดตกแล้วครับ สถานการณ์น้ำก็ยังคงปกติ ดีครับ บ่มีอะไรที่ต้อง กังวลครับ ก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ยังปลอดภัยอยู่ครับ บ่ทันล้น ตลิ่งครับ เกณฑ์ปกติดี ก็ ถือว่า ยังบ่ทันค่อนข้างน่ากลัวปานใดครับ ถ้าบ่ตกต่อเนื่องกันแบบ หมดมื้อหมดคืนน่ะ อ่า บ่ต้องลุ้นครับ ก็คือน้ำก็สิอยู่ระดับนี้แหละครับ แต่ถ้าตกหมดมื้อหมดคืนแบบติดต่อกันสามมื้อสามคืนจั่งซี้ ท่วมแน่ๆครับ ฝั่งทางนี้ครับ มาเบิ่งฝั่งทางนี้บ้าง โอ้ย ฝั่งทางนี้ก็ <coughs> ยังปกติครับ ยังปกติดีอยู่ แต่ฝั่งทางนี้มันต่ำครับ ฝั่งทางนี้มันต่ำก็คือนี่ขอบถนนครับ อืม ขอบถนนแล้วก็ อันนั้น แต่ฝั่งนี้สูงอยู่ครับนี่ อ่า ฝั่งนี้สูงอยู่ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว แต่ก็ยังไว้ใจบ่ทันได้แท้ครับ ก็รอเบิ่งต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ สงบนิ่งลงแหน่หนึ่งครับ หน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่มีฝนตกมา เพราะว่า หม้องนี้มันเป็นเวิ้งกว้างครับ เวิ้งกว้างรองรับน้ำ โอ้ แต่ว่ามันก็ขึ้นมาหลายอยู่เลยครับ นี่ เกือบจุโอ่งแล้ว เกือบจุท้ายโอ่งแล้ว โอ้ น้ำ ดู ตกอีกนี่ฮอดแท้ๆครับ แต่มันตกมาอีกนะ อันนี้ ก็ สูงบ่ครับ ถามว่า สูงครับ มื้อนี้คือระดับน้ำที่สูงกว่ามื้อวาน แล้วก็มื้อก่อนก่อนครับ มวลน้ำค่อนข้างที่จะ หลายครับ เห็นไหม มวลน้ำค่อนข้างที่จะหลายแล้วก็ แห้งครับ เพราะว่าน้ำมันมาจากทางไกล โอ้ยมีการหอดยกสะดุ้งอยู่นะ สะดุ้ง ไปละ ยกสะดุ้งเอาปลาซิว เอ้ยแม่นปลาขาวครับ ฝนหยุดตกแล้วแต่ว่าน้ำยังไหลเยอะ ไหลแห้งอยู่ หมองนี้มันเป็นบริเวณที่กว้างครับ เวลาน้ำมามันก็มักมาเออกันอยู่นี่แหละ นี่อีกหมองหนึ่งครับนะ มองอ่าทางน้ำเวลาน้ำสิท่วมครับมันสิไหลลัด ลัดนี่แหละมาครับ ไหลลัดมาแล้วก็ท่วมนี่ท่วมบริเวณนี้ ท่วมป่าสักนี่ มองบางทอนะครับ น้ำก็สิเพียงหัวเข่า แต่เพราะว่าแถวนี้มันต่ำครับ แล้วมันก็สิออกไปนี่ครับนี่ ลาดออกไปหน้า เอ่อเนี่ยหน้าธาตุนี่ครับ ถ้าแล้วสิไหลโค้งขึ้นมาคือเก่าครับ ถ้าน้ำมาท่วม ครับ แต่ก็ หลายครับมื้อนี้ถือว่าน้ำหลายแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ต้องเฝ้าระวังอยู่ครับถ้ามีฝนตกมาอีก เพราะว่าถ้ามันบ่ลงเด้ แต่ผมว่ามื้อนี้มันก็ไหลอีหลีแล้วเกือบ ถึงตีนองค์ครับเห็นบ่ ก็ติดตามต่อไปครับถ้าฝนตกมาเพิ่มแน่ๆน้ำครับ